สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมครืนพรานหนุ่มน้อยนะครับ แสงอยากสะท้อนหม่องมือผมสีได้จังไดนะครับ สะท้อน เสื้อน้ำมันเฮานะครับผม เดี๋ยวผมสิ พยายามบ่ให้มันสะท้อนนะครับ สะท้อนก็ดีนะครับที่ให้เบิ่งว่าเอ็นเฮานี่มันสะท้อนแสงบ่ครับ ที่ผมชี้เบิ่งนะครับ เอ็นที่ผมย่อออกมาว่ามันรับแสงสะท้อนบ่ครับนี่คือแสงสะท้อนเข้ามานะครับผม นะครับผม มื้อนี้จัดส่งทั้งหมด1 2 3 4 5 5ชุดนี่4เจ้านะครับ4คิว5ชุด4คิวนะครับผม มันก็จะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่แตกต่างกันแน่นะครับในนี้ก็ อธิบายให้ฟังนะครับผม ย้ำนะครับสำหรับบ่วงเหล็กนี่เล่นนกเล่นไก่ได้ปกตินะครับผม ป่านนี้มันจะมีการเป็นตัวเลือกให้ สำหรับผู้ชมได้เลือกเบิ่งนะครับได้รับฟังว่า มันเหมาะสมในการเล่นของท่านจังใดนะครับผม อันดับแรกว่าเบิ่งเคลื่อนชุดนี้นะครับ ขออภัยนะครับมือมันด้านนะครับผมมือขี้ลายเนี่ยเนาะ มือมันแตกหมดแล้วครับผม เฮ็ดแต่คลื่นหลายเนาะอันนี้เป็น บ่วง 4.5 นิ้วนะครับ หลักจากหัวหลักมาหาปลายหลัก7นิ้วหลักตอกเบอร์นะครับผม ทั้งหมดนี่มีชุดเดียวที่ตอกเบอร์นะครับผม หลักตอกเบอร์ 25 หลักนะครับผม จับคู่กับผีเสื้อ 5 นิ้วนะครับผม ขนาดบ่วง 5 นิ้ว ความยาวของหลัก 8 นิ้วนะครับจากหัวหลักมาหาปลายหลัก 8 นิ้ว8 นิ้วนี่ให้เดาๆนี่คือว่าดินอ่อนคักนะครับผม7 นิ้วก็ว่าอ่อนแล้วเนาะ จำ <coughs> นวน 25 หลักนะครับ50บ่วงผีเสื้อนะครับผม N 80 ปอนด์ N 90 ปอนด์90 ปอนด์ระบบห่วงทองแดงล็อกขาอัตโนมัตินะครับผม ห่วงทองแดงล็อกขาอัตโนมัติที่เก่านะครับผมเนี่ย นะครับ ต่อไป PE ทุกชุดนะครับผม5 นิ้วเนี่ยนะครับ5 นิ้วนี่ถ้าเป็นรอบใกล้จะ 100% นะครับผมประสิทธิภาพ 100% แต่ถ้าไปดักทางนะครับผม ไปดักทางประสิทธิภาพจะหายไป 10-20% นะครับผมเพราะว่าบ่วงมันใหญ่นะครับ กรณีการเดินเพื่อจะลูดลัดขาไก่ได้ก็ มันก็ได้หายไป 10-20% นะครับไก่สามารถที่จะยกขาออกทัน หรือว่ายกขาออกได้เลยครับผม แต่ถ้าเป็น4 นิ้วครึ่งก็ยังพอที่จะ100%นะครับผมดักทางก็ 100% ล้อมไก่ก็ 100% นะครับผมเป็นหยัง บ่วง5 นิ้วมันจังหายไป 10% ถึง 20% เพราะว่า ความยาวของเอ็นนะครับผมมันยาวขึ้นส่วน4 นิ้วครึ่งนี่ มันก็ถือว่าสั้นกว่า5 นิ้วนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเอาโตที่ว่าเป็นส่วนเกินของ5 นิ้ว มาหักลบกับ4 นิ้วครึ่งว่ามันหายไปจักเปอร์เซ็นต์นะครับผม เพราะฉะนั้นเฮ็ดทางได้แค่ 80-90% นะครับผม ถามว่าติดบ่ก็ติดนะครับผมบางตัวก็บ่ติดเลยครับบอกตรงๆซะอันนี้ บ่ได้ปิดบังเลยนะครับ ถ้าล้อมไก่เปอร์เซ็นต์การเข้าตีมีสูงที่จะติดสูงมากเลยครับผมติดนี่สูงมาก 100% แน่นอนครับผมสำหรับผมบอกเลยว่า 100% ถ้า5 นิ้วล้อมไก่นะครับผม จังไดมันก็บ่รอดแท้ถ้าได้ตีครับผม วันนี้มาเบิ่ง2ชุดนี้นะครับผมผมลืมบอกเนาะ2ชุดนี้เพิ่นจับคู่กันด้วยครับ ถ้าให้เดาเดาว่ายากครับเพิ่นจับคู่จังซี่นี่25หลักจะล้อมไก่ครับ ส่วน25หลักผีเสื้อจะล้อมไก่ส่วน25หลักบ่วงเดี่ยวจะเฮ็ดทางครับผม อันนี้คือเดาบ่ยากเลยครับ เดาง่ายๆนะครับ สำหรับผู้เพิ่นสั่งมานะครับ วันนี้2ชุดนี้ ไปอุทัยทั้ง2ชุดนะครับผม อุทัยธานีทั้ง2ชุดนะครับผม31หลัก31หลักหลักยาว6นิ้วครึ่งนะครับหลักอยู่ปานกลางนะครับสเตนเลส 2.4 มิลนะครับผม ขนาดบ่วง4นิ้วครึ่ง4นิ้วครึ่งนะครับผม ใช้ล้อมไก่หรือว่าดักทางหรือว่าเล่นนกเล่นไก่ได้นะครับผม4นิ้วครึ่งนี่คือว่าดักทางกับ 100% ล้อมไก่กับ 100% นะครับผมประสิทธิภาพนะครับ 100% นะ เพราะว่ามันบ่ได้ถ่ายเทไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าสมมุตินะครับสมมุติว่าตัวนี้เป็น4นิ้วตัวนี้เป็น4นิ้วครึ่ง ถ้าเอา4นิ้วไปล้อมไก่ประสิทธิภาพก็จะหายไปอยู่ประมาณสัก 10-20% เพราะว่าบ่วงมันเล็กนะครับผม เปอร์เซ็นต์ที่ไก่จะติดมีติดด้วยกันครับผมแต่ว่าเพื่อจะติดเพราะว่ามันกระโดดตีกันมันจะข้ามไปก่อนนะครับผม เพราะฉะนั้น เราต้องมาไล่เฉลี่ยเบิ่งว่าหักลบคูณหารกันนะครับแต่ถ้าไปดักทางนะครับจะ 100% นะครับผมสำหรับ4นิ้วนะที่ผมสมมุติว่าตัวนี้เป็น4นิ้วเนาะ 100% เลยครับผมดักทางตายแท้ๆแล้วครับมามันติดแท้แล้วครับผมบ่ยั่ง บ่เหลือนะครับผม อันนี้คือ4นิ้วครึ่งนะครับผม จำนวน31หลักทั้ง2ชุดนะครับผมไปคนละอำเภอกันแต่ว่าไปจังหวัดเดียวกันนะครับผม เป็น เอ็น90ปอนด์นะครับเบิ่งแสงสะท้อนนะครับว่าเอ็นผมมันสะท้อนแสงบ่ครับถ้าสะท้อนแสงมันต้องมีแสงสะท้อนเข้ามานะครับมันบ่สะท้อนนะครับผม นี่นะครับ เอ็นทุกชุดนะครับผมเอ็นทุกรูปแบบที่ผมเฮ็ดผมน็อกหมดนะครับบ่น็อกบ่ได้น็อกเพื่ออะไรน็อกเพื่อลดการเสียทรงน็อกเพื่อความอ่อนไหวต่อขาไก่ นะครับ นี่นะสาเหตุที่น็อกนะครับถ้าจะพูดว่าเอ็นน็อกแล้วบ่น็อกแล้วให้พี่น้องเอา เอ็นมาพับเบิ่งก็ได้ครับถ้าพับแล้วบ่คืนน่ะแม่นล่ะครับเอ็นมันกระด้าง ถ้าพับแล้วมันคอยขึ้นนั่น มันนิ่มนั่นแสดงว่าเอ็นเพิ่นน็อกมาแล้วนั่นถือว่าดีนะครับผมสำหรับผมเนาะ ถือว่าดีเลยครับผม เอ็นที่น็อกแล้วถึงจะตั้งวงไม่สวยแต่ประสิทธิภาพ 100% นะครับผมบอกเลยว่า 100% แน่นอนครับผม บัดนี้มาเบิ่งคืนตีนะครับผม คืนตีเจ้านี่นี่ เพิ่นสั่งมานี่เป็นบ่วง7นิ้วครึ่งนะครับผมวงกลมนี่ครับ7นิ้วครึ่งเอ็นเบอร์150ปอนด์ จำนวน15หลัก จำนวน 15 หลักนะครับผม 30 บ่วง ระบบทองแดงล็อกขาอัตโนมัติคือเก่านะครับผม ต่อปลาย PE นะครับผม หลักสแตนเลส 3 มิลนะครับ จากปลายหลักมาหาหัวหลักยาว 11 นิ้วนะครับ มันสั่งมานะครับผม 7 นิ้วครึ่งก็ถือว่าอยู่ในประสิทธิภาพที่จะ 100% อยู่แล้วนะครับผม ถ้าบ่เกิน 8 นิ้วบ่เป็นหยังครับผม สำหรับครืนสมัยใหม่เนาะ อันนี้สำหรับสมัยใหม่เนาะ การใช้งานนะครับผมบ่แนะนำให้ปักเอียงจังซี่นะครับ ซ้ายขวาบ่แนะนำให้ตั้งตรงๆจังซี่ครับ ตั้งตรงๆ ปักได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะครับผม ปักได้ส่ำนี้ก็เอาส่ำนี้ ว่าแต่มันแน่นนะครับ ครืนตีอย่าลืมเด้อ ปักให้แน่นนะครับผม ครืนตี เพราะว่าไก่มันเตะเข้าที่บนโตไก่ปะทะเข้ามานี่มันเตะครืนเฮาล้มได้นะครับ เพราะฉะนั้นเฮาต้องปักให้มันแน่นเด้อครับผม ปักแน่นๆโลดครับผม กำดีๆเสียบลงเลยครับผม แน่นแน่นอน บ่คือครืนทางนะครับ ปักบ่อยู่แล้วก็แล้วครับ เวลาติดก็ถอนคือเก่าปกติ ครืนทางแฮ่งถอนหลายเท่าใดแฮ่งดีนะครับผม แฮ่งดี เพราะว่ามันพยุงซ่อยกันนะครับผม มันสิรั้งซ่อยกัน น้ำหนักนะครับผม น้ำหนักของหลักสิรั้งซ่อยเด้อ บ่แม่นว่าติดบ่วงหนึ่งบ่วงหนึ่งบ่ติดสิรั้งซ่อย บ่แม่นนะครับผม น้ำหนักของหลักครืนนี่สิรั้งนะครับผม รั้งให้ไก่มันหมดแรง มันอ่อนล้าเร็วนะครับผม ต่างจากที่ว่าเป็นเชือกเดี่ยวๆ มัดไก่แล้วปล่อยมันโดดเล่นนะ มันจะเพื่อสิหมดแรงนะครับผม นะครับผม ทั้งหมดนี่จัดส่งทั้งหมดนี่นะครับ 4 คิว 5 ชุดนะครับผม อันนี้คิวหนึ่งนะครับผม สองชุดนี้นะ คือผมบอกครับผม เพิ่นสั่ง 5 นิ้วกับ 4 นิ้วครึ่ง ให้เดาบ่ยากครับผม 5 นิ้ว 25 หลัก 50 บ่วง ล้อมไก่ครับ ส่วน 25 หลัก 4 นิ้วครึ่ง บ่วงเดียวนี่ดักทางครับผม แต่อันนี้ 31 หลัก 4 นิ้วครึ่ง ทั้งสองชุดนี่ จะดักทางก็ได้ จะล้อมไก่ก็ได้ครับ อันนี้จะล้อมไก่ก็ได้ จะดักทางก็ได้นะครับผม แต่อันนี้จะเป็นดักทางล้อมไก่นะครับผม เฮ็ดทางบ่เหมาะสมปานใด บ่แนะนำนะครับผม เพราะว่าประสิทธิภาพมันหายไป 10 ถึง 20% นะครับนี่ 5 นิ้วนี่ มันบ่ได้เต็มร้อยคือ 4 นิ้วครึ่งนะครับผม 4 นิ้วครึ่งจะเต็ม 100% นะครับผม อันนี้จากประสบการณ์ผมและจากผู้ใช้งานจริงมาแล้วก็เห็นลูกค้าใช้นะครับ เฮาต้องนำมาปรับปรุงและให้คำแนะนำได้นะครับผม <coughs> สำหรับมือใหม่นะครับผม มือใหม่มือเก่าถ้าได้เบิ่งแล้วก็ ถ้าสนใจติดต่อกันมาเบอร์โทรผมขึ้นไว้หน้าจอนะครับผม หรือว่าโทรมาปรึกษามาหยังนะครับ ผมจะแนะนำครืนที่มันได้ประสิทธิภาพดีต่อท่านนะครับผม เพราะว่าการเสียเงินครั้งหนึ่งให้มันคุ้มของท่านนะครับ บ่แม่นว่าเสียไปแล้วแล้วไป โอ้ย บ่ถืก บ่ได้อย่างต้องการ ต้องเสียเงินอีกเทื่อหนึ่ง บ่แม่นนะครับ สำหรับผมแนะนำให้คุ้ม ถ้ามือใหม่ผมสิแนะนำสองชุดนี้เลยครับ 31 หลัก ถือสองชุดพอเลยครับ จบๆ เลยครับ บ่จำเป็นต้องมาแตะต้องครืนตีหรอกครับ แต่มือใหม่ ยกเว้นเสียว่าท่านมักให้มันตีกัน ก็เอาไปล้อมนะครับผม ถ้าสองชุดนี้มือใหม่นี่เนาะ ผมสิแนะนำเลยว่าสองชุด ชุดหนึ่งล้อมไก่ ชุดหนึ่งดักทางนี่ครับ จบเลยครับผม บ่จำเป็นต้องว่าตีนะครับผม ย่างเข้ามามันก็เรียบร้อยแล้วครับผม สำหรับมือใหม่นะครับ เน้นแต้มนะครับ บ่ได้เน้นลีลาปานใดนะครับ เน้นแต้มเลยแหละ ถ้ามีครืนทางนี่เน้นแต้ม บ่ง่ายๆหรอกครับผม รับรองว่าท่านใช้งานได้ประสิทธิภาพแน่นอนนะครับ เสียเงินเทื่อหนึ่งคุ้มแน่นอนนะครับผม เพราะว่ามันบ่แม่นเป็นเงินจำนวนหน่อยนะครับผม บ่วงเล็กนะครับผม 4 นิ้วครึ่ง 5 นิ้วเล่นนกนะครับผม 5 นิ้วที่สิเล่นนกอีลุ่มดีนะครับผม จะได้แต่นกอีลุ่มขึ้นไปนะครับผม นกกวักค่อนก็ได้คือกัน แต่ว่ามันก็สิประสิทธิภาพสิหายไป 10 ถึง 20 เปอร์เซ็นต์ คือผมบอกนะครับผม มันสิไล่ตั้งแต่นกอีลุ่มนี่สิ 100 เปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นฮอดไก่นะครับผม แต่ไก่จะมีข้อแม้อยู่ว่า ดักทางประสิทธิภาพจะหายไป 10 ถึง 20 เปอร์เซ็นต์นะครับ เด้อครับ ให้เข้าใจนะครับ อธิบายให้เข้าใจเลยว่า การที่เล่นบ่วงขนาดไหนมันเหมาะสมนะครับผม เหมาะสมแก่ท่านที่จะอยากใช้นะครับ ก็เลยอธิบายให้เข้าใจในนี้นะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ส่งส่ำนี้เนาะครับผม ก็สิขอตัวไปแพ็คของส่งเนาะครับผม ผู้ใดสนใจอิหยังก็เบอร์โทรอยู่หน้าจอครับ โทรเข้ามาคุยกันครับผม บ่สั่งบ่ว่ากัน ปรึกษากันได้ หรือว่าคลื่นที่ท่านมีอยู่ประสิทธิภาพมันหน่อยนะครับผม มันบ่ค่อยตอบสนองท่าน โทรมาปรึกษาได้ครับผม ผมสิแนะนำให้ดัดแปลงนะครับผม ถ้าดัดแปลงแล้วบ่ได้ผลพิจารณาเอาครับผม อันนี้สำหรับผมก็สิบอกในสิ่งที่มันเป็นไปได้นะครับผม นี่นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ครืนพรานหนุ่มน้อยมื้อนี้ก็มาเฮ็ดวิดีโอให้ได้รับชมนะครับ ของเมื่อวานผมบ่ได้เฮ็ดวิดีโอนะครับ ส่งเลยครับผม ฟ้าวหลาย มื้อนี้ก็เลยเฮ็ดวิดีโอให้พี่น้องได้เบิ่งก่อนนะครับผม สวัสดีครับ